สวัสดีค่ะ คลิปนี้มนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำปุ๋ยนะคะจากเปลือกไข่นะคะ ไข่ที่เรารับประทานเนี่ยนอกจากมีประโยชน์กับร่างกายของเราแล้วนะ เปลือกไข่นะคะยังมีประโยชน์กับต้นไม้ของเราด้วยนะ วันนี้นะคะมนาได้เก็บสะสมเปลือกไข่ได้ประมาณนึงแล้วนะ แล้วก็เปลือกไข่ที่มนาเก็บไว้วันนี้เนี่ยก็จะมาทำปุ๋ยนะคะ เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่กันนะคะ ซึ่งเปลือกไข่นะคะเขามีประโยชน์กับต้นไม้ตรงที่ว่าเขามีแคลเซียมที่เป็นประโยชน์กับต้นไม้มากๆเลย แล้วก็วิธีการทำของมะนาวก็ง่ายมากๆ แล้วก็เพื่อนๆสามารถทำได้โดยที่แบบว่าเราก็จะได้ปุ๋ยแบบประหยัด ต้นไม้เราก็จะได้เติบโตแข็งแรงนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยจากเปลือกไข่กันดีกว่าค่ะ วันนี้มะนาจะต้องชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่กันนะ คือว่าเวลาที่เพื่อนๆนะคะ รับประทานอาหารที่ใช้ วัตถุดิบที่เป็นไข่แล้วนะคะ เราก็จะได้เปลือกไข่มาก็ให้ล้างนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ผึ่งให้เขาแห้งนะ ทางลัดของมะนาวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาเขาไปตากแดดก็ได้นะ แต่ว่ามะนาวจะใช้วิธีการ เอาลงกระทะเพื่อที่จะคั่วเปลือกไข่นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ที่อยู่ในเปลือกไข่ คือถ้าเราไม่ทำความสะอาดอะนะคะ มันก็จะทำให้มดเนี่ยเขาอาจจะไปทำรังได้ แล้วก็อาจจะเกิดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับต้นไม้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้เปลือกไข่มาทำปุ๋ยเนี่ย เราจะต้องฆ่าเชื้อโรค วิธีการฆ่าเชื้อโรคง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเอาเขาไปตากแดด แต่ว่ามะนาวจะใช้ทางลัดนะคะ ก็คือจะเอาน้องๆมาคั่วนะ คั่วให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค แล้วก็เอาเปลือกไข่เนี่ยไปทำปุ๋ยให้กับน้องต้นไม้ของเรานะ มาเดี๋ยวเรามาลงมือคั่วเปลือกไข่กันดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นเปลือกไข่ที่มะนาวก็เก็บสะสมไว้ประมาณนึงแล้วนะ แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะเลยด้วย ไข่เป็ดก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟแล้วเราก็คั่วเปลือกไข่กันเลยดีกว่านะคะ เปิดไฟแล้ว เราก็เอาเปลือกไข่ลงกระทะ การฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะทำให้ เอ่อ ปุ๋ยที่จะไปใช้กับต้นไม้ของเราอะค่ะ เขา ไม่มีเชื้อโรค คือทำให้เปลือกไข่มันไม่มีเชื้อโรคติดไปนะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยจากพวกมดหรือว่าแมลงต่างๆที่จะมาอาศัยอยู่ตามเนี่ยเปลือกไข่ได้นะ คั่วไปเลยค่ะ เราได้เปลือกไข่ที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกไข่ทั้งหมดนี้ไปตำนะคะ เรามาเริ่มลงมือตำกันเลยนะคะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะใช้บดกับเครื่องบดก็ได้นะคะ หรือว่าจะตำก็ได้นะ แต่ว่ามะนาวเอาตำดีกว่า เอาแค่แบบว่าละเอียดพอประมาณไม่ถึงกับป่น ป่นมาก เพราะว่า เอ่อ พอป่นมากแล้วเวลาเอาไปใช้งานมันเป็นละอองฟุ้งอะค่ะ ก็ขอแบบตำแบบละเอียดพอประมาณ ก็คือละเอียดแหละ แต่ก็แค่ว่าไม่ถึงกับป่น เราก็จะตำให้หมดกะละมังนี้เลย ข้อดีของ เอ่อ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ถ้าสมมติว่าช่วงนี้ถ้ามีน้องคางคกหรือว่า เอ่อ เจ้าสัตว์ประหลาดอะไรที่จะชอบมานอนอยู่กับตัวผิวของวัสดุปลูกอะในกระถางอะ เราก็เอาเปลือกไข่เนี่ยหยำๆแล้วก็ไปโรยนะคะ เอ่อ สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาก็จะไม่คืบคลานมาพวกหอยทากหรืออะไรต่างๆ เพราะว่ามันจะระคายผิวเขาอะ เขาก็จะไม่มาวุ่นวายกับวัสดุปลูกน้องๆต้นไม้ของเรานะ แต่ถ้าเราตำให้ละเอียดมันก็จะเอาไปช่วยบำรุงตัวลำต้น เพราะว่าในเปลือกไข่อะค่ะ เขามีแคลเซียมสูง ที่ต้นไม้ของเราก็ชอบนะ อ่ะ เดี๋ยวมะนาวตำให้ละเอียดแล้วก็เราจะเอาไปบำรุงต้นไม้กันนะคะ ข้อดีของการทำปุ๋ยเปลือกไข่อีกอย่างหนึ่งนะ เราได้ออกกำลังกาย เอาออกแรงในการตำ เราได้ออกกำลังกายแล้วก็ เอ่อ ได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เราจะไม่ทิ้งเปลือกไข่ให้สูญสลายไปโดยที่ไม่มีประโยชน์ ที่สุดของคนรักโลก นี่ มันอาจจะให้เขามีความหยาบประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับว่าปนมากนะคะ นี่ก็คือปุ๋ยเปลือกไข่ของมะนาวนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วพร้อมเอาไปบำรุงต้นไม้ของเรา ปุ๋ยเปลือกไข่พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับปุ๋ยเปลือกไข่ของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยอันนี้นะคะ ไปใส่ต้นไม้ของเรากันดีกว่านะ ป่ะ เราไปใส่ต้นไม้กันเลยจ้ะ วิธีการใช้นะคะ ก็จะเอาปุ๋ยนะคะ ไปโรยที่ตรงโคนต้น แบบนี้ โรยให้รอบๆ แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำตามปกติเลยนะ แค่นี้เองนะคะสำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยจากเปลือกไข่นะเดี๋ยวมะนาวขอเอาปุ๋ยเปลือกไข่ไปโรยน้องๆต้นไม้นะคะ หลังจากปิดคลิปนี้นะ ก็อีกวิธีนึงนะคะสำหรับการใช้ปุ๋ยเปลือกไข่ก็คือว่าเวลาที่เราเตรียมวัสดุปลูกนะ เพื่อนๆก็สามารถเอาปุ๋ยเปลือกไข่เนี่ยค่ะ ผสมไปในวัสดุปลูกก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ได้เหมือนกันนะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มองหาปุ๋ยดูแลต้นไม้กันอยู่นะ นี่ก็เป็นปุ๋ยเปลือกไข่ที่ทำง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุนจากเศษอาหารเหลือใช้นะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปของมะนาวไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ